ขนาดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดด
ปลานิลคำพี่น้องเอ้ย สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวสิมาพาพี่น้องมาแต่งขันฮับโชคครั้งยิ่งใหญ่เนาะ ก็คือ โอ้โห นี่อย่างสวยงามเลยเนาะพี่น้อง คือต้นดอกเศรษฐีพันล้านสาวลาวออกดอกแล้ว ออกดอกแล้วพี่น้อง ออกดอกคู่อีกเด้อพี่น้องเด้อ สามยอดเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นคู่ ออกดอกสามดอกสามเด้งเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ให้เจริญเจริญเด้อพี่น้อง คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเนาะ มื้อนี้สาวลาวก็สิมาพาพี่น้องมาแต่งขันฮับโชคเนาะพี่น้อง ครั้งยิ่งใหญ่ของสาวลาวเลย สามดอก สามดอก ดอกหนึ่งบาน ดอกสองดอกยังจุ่มอยู่ ผู้ใดแปลเอาเลขและแปลให้สาวลาวแหน่เด้อพี่น้องเด้อ 800 ล้าน 800 ล้านพี่น้องเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเฮาต้องมาเก็บเอาดอกไม้เนาะ ดอกไม้ เพื่อจะไปแต่งขันฮับโชค หรือว่าแต่งขันบูชาขันห้าเนาะพี่น้อง คือสาวลาวจะเก็บดอกไม้ขาวเนาะ นี่ บัวจุ่มบัวบานเนาะพี่น้อง
เก็บดอกไม้มาแล้ว เฮาก็สิแต่งขาวห่มขาวเนาะพี่น้อง ก็แล้วแต่ตามความเชื่อของไผลาว อันนี้ก็ให้ใช้วิจารณญาณเนาะพี่น้อง หรือว่าปั่นรถถีบจักรยานเนาะพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ โอเคพี่น้อง
ถึงขั้นตอนที่สำคัญเนาะพี่น้อง คือสาวลาวสิมาพาพี่น้องมาแต่งขันเนาะ แต่งขันห้าเนาะพี่น้อง ก็คือเฮาจะได้ปิ้นหน้าขึ้นทางทิศตะเวนออกเนาะพี่น้อง เพราะว่าในตอนนี้ก็คือเป็นแสงอรุณ อันนี้ก็คือคำหมากเนาะพี่น้อง หมากสองคำ ยาสองกอกเนาะพี่น้อง แล้วก็แต่งขันห้าลงไป เอาดอกไม้ลงไปเนาะ สาวลาวเลือกดอกไม้ขาวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นมื้อแย้มใหม่หรือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เกิดออกมากับบริสุทธิ์เนาะพี่น้อง เป็นสิ่งที่สำคัญ วิธีการแต่งขันฮับโชคจากต้นดอกเศรษฐีพันล้านเด้อพี่น้อง อันนี้ เทียนขาวเนาะพี่น้อง เมื่อเราแต่งเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้เอาน้ำอบสิดใส่เหงาเพิ่นเนาะ เพราะว่าสาวลาวสิแต่งขันฮับโชคเด้มื้อนี้ ใส่บริเวณขันแล้วก็น้ำอบใส่เหงา ตอนนี้ฮอดขั้นตอนที่ว่าจุดธูปเนาะพี่น้อง เพื่อจะขอพร แล้วก็จุดธูปตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ขอพรเนาะพี่น้อง วิธีขอพรจาก เทพเทวาเนาะ หรือว่าต้นดอกเศรษฐีพันล้านเป็นต้นแบบว่าเกิดสิริมงคล ถ้าออกดอกออกผลแล้ว ชีวิตการเงินการงานและทุกๆอย่างจะราบรื่นและสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเนาะพี่น้อง กะถ้าผู้ใดอยากลองเอาไปปลูก เถื่อมีบุญวาสนาก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งเนาะพี่น้อง คือต้นหนึ่งสาวลาวก็ขายอยู่ต้นละ 1,000 เนาะ ก็พร้อมทั้งอ่าง ต้นละ 1,000 บาท หรือว่า 400,000 400,000 เนาะพี่น้อง ถ้าเป็นเงินกีบก็ 400,000 กีบ ถ้าไผสนใจก็เชิญติดต่อมาหาสาวลาวได้เด้อ เป็นอันขอพรจบสิ้นลงแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ขอ ถืกหวยรวยลอตเตอรี่ก็ขอเอาเด้อพี่น้อง รางวัล 800 ล้าน มุมมามุนมา มามุมุนมา ไหลมาคือทรายไหลแก้ง ไหลมาคือแก้งไหลโฮมเด้อพี่น้อง บ่ให้บกจกบ่ให้ลงเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ หมานเงินหมานคำเนาะพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา คลิปนี้ก็อำลาพาจากแล้ว บ๊ายบาย เป็นแนวใดกันแน่เนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าสาวลาวพาไปแต่งขันฮับโชคจากดอกเศรษฐีพันล้าน เดี๋ยวสาวลาวนั้นจะให้พี่น้องไปเบิ่งไปชม เพราะว่าสาวลาวพร้อมจะขายคือสองถังเนาะ คือถังละ 1,000 บาทเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาหาสาวลาวได้เนาะพี่น้อง ก็คือมื้อนี้ก็คือเป็นแบบว่า อิหยังปลื้มปิติยินดีที่สาวลาวได้แต่งขันฮับโชค ดอกเศรษฐีพันล้าน หรือว่าดอกเศรษฐีมงคล ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อหรือว่าอยากมาอุดหนุนสาวลาวก็เชิญได้เด้อพี่น้อง เพื่อจะเป็นการเสี่ยงโชคดวงสะตมสะตาเนาะ ที่ว่าได้เป็น เดี๋ยวสิมีสาวลาวสิมีโชคใหญ่หยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าดอกเศรษฐีพันล้านนี่ถ้ามีดอกแล้วเพิ่นจะให้โชคใหญ่เนาะพี่น้อง แต่ของสาวลาวเกิดครั้งเดียวสามเด้งเลย สามดอกเลยพี่น้อง รอติดตามชมว่าสาวลาวสิมีข่าวดีหรือว่าอีหยังมาฝากมาชมพี่น้อง หรือว่าสาวลาวสิมีหยังแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาเนาะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้สาวลาวแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวสิพาไปเบิ่งเนาะ ดอกเศรษฐีที่ว่าสาวลาวพร้อมจะจำหน่ายมีสองกระถางเนาะพี่น้อง คือของสาวลาวปลูกกับมือ
นี่เด้พี่น้อง คือสาวลาวสิขายจำหน่ายอยู่ถังละ 1,000 เนาะ พร้อมทั้งเป็นถังและพร้อมทั้งเป็น
เบิดครบสุดเลย คือถังละพันเนาะ ต้นใหญ่ พร้อมจะออกดอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมีโชค อาจจะซื้อไปแหละ อาจจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นก็ได้เนาะ คลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวลาวคนนาโมงเนี่ยเด้อพี่น้อง ขอให้เฮงๆ รวยๆ มีโชคมีลาภไปพร้อมๆ กันกับสาวลาวเด้อพี่น้อง